ครับกลับมาพบมือจกสายโหดครับ หลังจากเวียนเสร็จก็เราก็มาเผาตาป่าต่อครับ เผาป่าเพื่อจะดูหน้างานครับ แล้วก็จะอ่านหน้างานใหม่ครับ ไฟกำลังไหม้เลยครับ ดูครับ มือจกครับ นั่งเดินยิ้มเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ คนขับครับ หลังจากที่มาเผานาเขาแล้ว เราจะเป็นไงครับ ไม่ใช่มือจกธรรมดานะครับ เผานาด้วยครับ รับเผานาด้วย เขาบอกว่าแถว รับ เขา จะตัดไม้ขายด้วยครับ นอกจากเผานาเสร็จ ดูหน้าตานะครับ อย่าลืมกดตัดตะไคร้แล้วก็ติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ พวกผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป อาศัยพวกท่านนะครับ ดูพวกผมครับ คืบหน้าของพวกผมครับ โมเมนต์ไฟมัน
หนูออกมาเมื่อใดนี่
ยังว่าอยู่ไปกันรถข้าละขางไว้นะ ไปเบิ้งอยู่บังรถไมคโครไว้รถกับมอไซค์ โอ้โหไฟอย่างแรงครับ เอาแล้วครับ จุดป่าด้วยครับ รับจุดป่า ไม่ใช่ว่าทำนาธรรมดานะครับทีมงานพวกผมเนี่ยครับ เผาป่าให้ด้วยครับ เพื่อจะอ่านหน้างานครับ หลังจาก ทำถนนเสร็จพวกเราก็จุดป่าด้วยแล้วก็ ทำทุกอย่างครับ หาเงินครับ ถ้าจะติดต่อทีมงานพวกเรานี่ทำไม่ได้หมดครับ พวกเราไม่เรื่องมากครับ ง่ายๆครับ พวกเรา พวกท่านอยู่ได้ พวกเราก็อยู่ได้ครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ